ทำไมนักกีฬาไทยที่เก่งและดังที่สุดได้ค่าโฆษณาแค่หลักล้านต่อปี แต่ต่างชาติฟันเกือบพันล้าน เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเป็นร้อยเท่า แต่ทำไม รวยกว่าขนาดนั้น หนึ่งในนักกีฬาที่เก่งที่สุดตรงที่สุดมีคำตอบที่คุณจะขำไม่ออก แชมป์
ChampJudPai.
มาดกับความสองมาตรฐานสังคมเราเองทำให้นักกีฬาไทยดูไร้ค่าในสายตาโลก ความคิดและระบบการศึกษาโบราณสังหารความเป็นสตาร์ เด็กต้องเชื่อผู้ใหญ่ ห้ามตั้งคำถาม ใครเงียบคือน่ารัก เป็นเด็กที่เชื่อฟัง ใครตั้งคำถามคือก้าวร้าว สังคมจึงเต็มไปด้วย คนก้มหน้าก้มตาเอามือกุมเป้าเชิดชูคนชรา การล้างสมองเด็กแบบนี้ทำให้มูลค่านักกีฬาและ Public Figures ของเราร่วง คนไทยไม่น้อยมองว่าคนที่สุขุม พูดฉลาด กล้าแสดงออก กล้าไม่รับคำเชิญของรัฐบาล เพราะไม่ชอบวิธีบริหาร คือเก๊ก แต่ใครก็ตามที่ขำๆยิ้มๆตลอดเวลาไม่มีมาดนั่งบนพื้นในสนามบิน พูดมึงกูหยาบคายหรือเล่าเรื่องบนเตียงไร้ความอาย กลายเป็นคนเข้าถึงง่ายติดดิน อย่างไรก็ตามเรามีสองมาตรฐานที่ contradict ย้อนแย้งกับตัวเองอย่างรุนแรง ถ้าเป็นต่างชาติทำตัวเท่ๆ อย่างซนฮึงมิน คริสเตียโน โรนัลโด เดวิด เบคแฮม เราบอกว่าเจ๋ง แต่ถ้าเกิดเป็นคนในประเทศทำตัวเท่ๆ คูลๆ อย่างลีซอร์ธีรเทพรองเท้าสองสี เก่งขนาดยิงประตูชัยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในไทย แต่กลับโดนคนไทยโห่ หรือบอลพาราดอนที่ขึ้นถึงมือเก้าของโลก ขับซุปเปอร์คาร์มีช็อตเด็ดฉีกขาที่โนวัคโจโควิช ชมว่าไม่มีใครเทพเท่านี้ ก็ยังโดนคนกันเองด้อยค่าว่ามีดีแค่แรงบวกล่ำ ในหนังสือเจาะสมองโนวัคโจโควิช นักกีฬาเทนนิสที่เก่งบวกฉลาดที่สุดคนหนึ่งในโลก พูดถึง 2 จุดสำคัญ พูดถึง 2 นิสัยที่ตรงกับคนไทยส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดเรารีบจัดไปมีโอกาส ที่เราจะไปไกล 1. อะไรก็ได้ สบายๆ อย่าละเอียด อย่าเยอะ อดีตนายกรัฐมนตรีมาร์คอภิสิทธิ์เชื่อว่า ไอ้คำว่าสบายสบายไม่เป็นไร คือแนวคิดที่ขวางไม่ให้เราก้าวไกล และไม่สามารถผลิตคนเก่งที่มีมูลค่าได้ เวลาคนจบม.6 หรือปริญญาตรีแล้วยังไม่รู้ว่าชีวิตนี้อยากจะทำอะไร เราก็มักจะปลอบใจตัวเองว่า โอ้ยังเด็กอยู่เดี๋ยวก็รู้ แต่ถ้าคุณจะเป็นแชมป์จะเป็นระดับโลก มาดูโนวัคฮะ ว่าเขาวางแผนชีวิตตั้งแต่ 5 ขวบฮะ